สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคน FC ทั่วโลกอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก เพื่อนๆ YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้แม่น้อยทำคลิปไม่มีอะไรเนาะ ไม่ข่าวบ้านข่าวเมือง ก็ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แม่น้อยขอยกตัวอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อย คุยเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละ แม่น้อยชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ เขาจะเป็นเด็กเป็นเล็ก แต่จิตใจเขาเหมือนผู้ใหญ่อายุ 30-40 ปีเลย ขนาดเขา 27 28 เขารับผิดชอบ ทำตัวได้ดีมาก วางตัวได้ดีมาก ทำกับลูกกับเต้า ทำกับพี่กับน้อง ทำกับทีมงานสม่ำเสมอ ลูกน้อง เขารักเหมือนลูกเหมือนหลาน กับทีมงานของเขา เขาดีสม่ำเสมอ ใครทำไม่ถูก เขาก็พูดต่อหน้าต่อตา ใครทำอันนี้ไม่ถูกต้อง เขาก็จะบอกจะเตือนไป ก็คือเขาไม่พูดอ้อมค้อม พูดต่อหน้าต่อตา ใครไม่ดีเขาก็จะเรียกมา มาคุยมาบอก ทำอันนั้นไม่ดี ทำอันนี้ไม่ดี เขาพูดออกมาได้ดี แล้วเขาทำวางตัวถูก ทำวางตัวได้ดีมาก ปกครองคนได้ดีมาก เป็นผู้นำได้ดี คนอายุเท่านี้ คุมคนได้ขนาดนี้ ทีมงานโตเกียวมิวสิกน่ะ ได้ดีขนาดนี้สุดยอดเลย แม่น้อยก็ไปดูแกเนาะ ไปดูคลิปแกไลฟ์สดเฟซบุ๊ก แกก็ไปรับน้องนาริตะกับโตเกียว ไปรับ พารับอยู่โรงเรียน พาไปกินข้าวกินปลา แล้วก็กินข้าวกันกระหนุงกระหนิงพ่อลูกน่ารักมาก เป็นตาอบอุ่น น้องนาริตะก็น่ารัก โตเกียวก็น่ารัก พ่อเขาป้อนข้าวนะ เขาก็หยอกล้อกันไป อย่างนั้นนี่กระหนุงกระหนิงอ่ะ แบบน่ารักมาก น้องโตเกียวก็กินข้าวเก่งนะ พ่อป้อนเขา เขาก็กิน กินข้าวผัดเนาะ ข้าวผัดไข่ เขาก็กิน พ่อก็กินอีกอย่าง ลูกก็กินอีกอย่าง รู้สึกพ่อจะกินผัดกะเพราไข่ดาวนี่แหละ แต่น้องนาริตะกับโตเกียวเขาก็กินข้าวผัดเนาะ ก็กินกับพ่อเขา กินข้าวคำ น้ำคำหน่อยก็ พ่อขอน้ำหน่อย น้องนาริตะ เขาก็เล่นกับพ่อเขาดี เขาก็หยอกลูกแบบเลี้ยงลูกก็ได้ดีมาก เขารู้จักว่า อายุเท่านี้เลี้ยงลูกรู้จักดูแลลูกเต้าได้ขนาดนี้สุดว่าสุดยอดเลย คือสมกับเขาเป็นผู้นำได้ สมกับเป็นบอสของโตเกียวมิวสิก ชื่นชมจริงๆ คือเด็กคนนี้น่ะเขาทำวางตัวได้ดีมาก เหมือนกับผู้ใหญ่เลย คุมวงก็ได้ คุมลูกน้องเยอะๆ เนี่ย สามารถเป็นทั้งนาย เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งน้อง คือเขาคุมวงเขาได้อะ สุดยอดเลย คนเราอายุเท่านี้นะ รับผิดชอบได้ขนาดนี้ โอ้โห สุดยอดเลย ทำอะไรก็เป็นชิ้นเป็นอัน ทำไม่เหลาะแหละ เขาจะทำอะไรเขาต้องวางแผน จะทำอันนั้นอันนี้ เขาวางแผนแล้วเขาก็ทำสำเร็จ คนเราเนี่ย ถ้าไม่มีความสามารถทำไม่ได้แบบเขาหรอก คือเขาจะทำอะไร เขาเป็นจริงเป็นจัง เขาจะทำอะไร เขาวางแผนก่อน เขาคิดก่อนว่า เออ กูจะทำอันนี้ จะไปได้หรือไม่ได้ เขาวางแผนไว้แล้ว คือคนคนนี้รู้จักคำว่า วางแผน วางแผนทำอันนั้นอันนี้ แล้วเขาก็สำเร็จมาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเริ่มต้นตั้งแต่อยู่เมืองนอก คือคนเราอะ ถ้าเคยลำบากมา เขาจะมีมานะ มีความตั้งใจ เออ แต่ก่อนนี้เขาเป็นยังไง เขาก็ ชีวิตของเขาก็ เราก็รู้ๆ กันแล้วเนาะ แต่เขามาปัจจุบันนี้ เขาก็ได้มาเป็นนายคน ได้เป็นผู้ปกครองค่ะ คือดูแลคนเยอะๆ คนในวงอะ ควบคุมคนได้ เป็นหัวหน้าได้ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งบอส เป็นทั้งแบบ เป็นพี่เป็นน้องกัน ทำอะไรก็สม่ำเสมอ ไม่รักพี่เสียดายน้อง ไม่ว่า เออ กูจะรักคนนี้ กูเห็นแก่คนนั้นคนนี้ มา คือจะว่าใครเขาก็ว่าต่อหน้าต่อตา เขาไม่พูดลับหลัง มีอะไรถ้าไม่พอใจเขาก็เรียกลูกน้องเตือน ก็สอนกันไป เขาดีกับทุกคนนี่แหละ ถ้าไม่ดี ใครทำไม่ดีเขาพูดต่อหน้า เขาไม่ได้พูดลับหลัง เออ นี่แหละก็คือ คนคนนี้น่ะ เป็นนายคน รู้จักคำว่า คือผิดนิดเบาหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกัน มีอะไรเขาพูดต่อหน้า ถ้าไม่ถูกต้องเขาก็สอน เออ อันไหนดีเขาก็จะบอก อันไหนไม่ดี เออ อย่าไปทำ เออ คือเขาถึงเขาเป็นเด็กอะ เขาก็ปกครองคนได้อะ งั้นก็ เขาเป็นเด็กขนาดนี้ อายุเท่านี้อะ เป็นบอสคนได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แม่น้อยว่าคนน่ะมีเยอะ มีเยอะอาจจะทำได้เหมือนเขาได้ ไม่เป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่คนอย่างเขาอ่ะอาจจะมีตัวอย่างอยู่ไม่กี่คนหรอก ที่แม่น้อยดูดูพวกดารานักร้องอะไรต่ออะไรเนี่ย นอกจากนั้นก็มีแต่อายุมากๆกันทั้งนั้น 30-40 ปี อันนี้บอสโตเกียวมิวสิกนี่เขาอายุแค่ 27-28 เนี่ยเขาทำได้ขนาดนี้สุดยอดแล้ว ดูตั้งแต่เขาเลี้ยงลูก ตั้งแต่ลูกเกิดมาเล็กๆ เขาดูแลลูกอาบน้ำสระผมป้อนข้าว แต่งตัวให้ลูกดูแลลูกเอาลูกนอนกินข้าวสารพัดอย่างเขาทำได้ เขาเลี้ยงลูกเขาได้ดีมาก คือเนี่ย นี่แหละชีวิตของเขาจะไม่ตกต่ำ มีแต่จะได้ดีไปหน้า หนึ่ง เขาไม่เนรคุณพ่อแม่ เขาดูแลพ่อแม่ ดูแลครอบครัว ดูแลญาติพี่น้องน้องนุ่ง ก็ได้ดีเหมือนเขามี เขาก็ให้พ่อให้แม่เขาอิ่มหนำสำราญ ให้น้องให้นุ่งเขาอยู่เย็นเป็นสุข ก็คือใครไม่มีงานเขาดึงมาช่วยงานของพี่เขา อ้าวเอามาช่วยอยู่ตรงนั้นบ้าง ร้านอาหารอยู่อะไรต่ออะไร พี่น้องมีกี่คนเขาดูแลหมด มีปู่ย่าตายายของเขาญาติพี่น้อง เขาก็ดูแลสม่ำเสมอ อย่างพ่ออย่างแม่ยิ่งคือเขาน่ะดูแลพ่อดูแลแม่ เด็กคนนี้เขาไม่เนรคุณ เขากตัญญูต่อพ่อแม่ นี่แหละคนคิดดีทำดี อย่างโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กเนี่ยเจริญแน่นอนไม่มีวันที่จะตกต่ำมีแต่เจริญไปหน้า คนเรานิสัยแบบนี้ทำตัวแบบนี้เขาไม่มีวันที่จะมีแต่จะก้าวหน้าไป นั่นแหละก็คือใครทำตัวอย่างแบบบอสบิ๊กได้ก็สุดยอดแล้ว ลองแม่น้อยว่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นบางคนยังทำไม่ได้เหมือนเขา แต่เขาอะสุดยอดเขารู้จักรับผิดชอบ เด็กอายุเท่านี้รู้จักรับผิดชอบเท่านี้ โอ้โห สุดยอดเลยบอสบิ๊กใครเอาตัวอย่างเขาสุดยอดเลยแม่น้อยก็ขอสนับสนุนก็เขาให้บอสบิ๊กทำดีๆไปอย่างนี้ตลอดไป ก็ขอให้วงของเขาเจริญรุ่งเรืองให้มีงานมีการเยอะๆ ให้มี FC รักใคร่มีแม่ๆ FC เยอะๆ มีแต่คนเมตตาบอสบิ๊กก็แล้วกัน แม่น้อยสนับสนุนแม่น้อยติดตามตลอดนะคะบอสขอให้ลูกมี FC เยอะๆ ให้มีงานเยอะๆ เป็นที่พึ่งของในวงเนาะ เป็นที่พึ่งของรุ่นน้อง รุ่นอะไรต่ออะไร ก็ขอให้เป็นคนดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะ บอสบิ๊ก โอเคนะคะ แม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ก็ขอให้ทุกคนคิดดีทำดี อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอบคุณ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น